มือถือเรือธงกล้องเทพ ZEISS ของ vivo นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วแถมรอบนี้มาเร็วกว่าเดิมด้วยกับ vivo X สองร้อย Series ที่ตอนนี้นะครับเรามีอยู่ในมือถึง หนึ่ง สอง และก็ แน่ <laughs> สบายดีนะครับพัดรอยแซงนะครับผมวันนี้อยู่กับ vivo X สองร้อย และก็ X สองร้อย Pro ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้น ก็ X สองร้อย เหมือนกันแต่คนละสีครับก็อย่างเห็นข้อมูลนะครับว่าตอนนี้ผ่านเรื่องของการอนุมัติกสทชมาแค่สองรุ่นเท่านั้นครับใครที่รอมินิก็รอกันต่อไปสักเล็กน้อยแต่เรื่องของความสามารถครับชุดกล้อง ZEISS ที่หลายๆคนน่าเห็นกันแล้วนะครับทั้งเรื่องของภาพในการถ่ายคอนเสิร์ตหรือว่าการเอาไปถ่ายภาพบุคคล portrait ต่างๆซึ่งครั้งนี้ครับแน่นอนว่าคงจะเป็นการรีวิวเน้นเรื่องของการใช้งานและก็ชุดกล้อง ZEISS บน X สองร้อย Series นะครับที่มาพร้อมกับ FunTouch โอ เอส ตัว ROM ของ Global Version โดยตัวเครื่องในมือเราตอนนี้ก็จะมีตัวของ X สองร้อย ที่เป็นสีเขียวนะครับ กับตัวเครื่องสีน้ำเงินที่เป็นลวดลาย Signature ครับ ใครชอบลายพิเศษนะครับต้องบอกว่าตัวนี้สวยจริงหลายคนก็ชอบตอนแรกแอบลุ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยตัว Pro จะมาด้วยไหมนะครับแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ารุ่น Pro สีน้ำเงินไม่ได้มานะครับแล้วก็นี่ครับ X สองร้อย Pro เดี๋ยวขอเริ่มที่เรื่องที่หลายคนอยากรู้กันก่อนครับก็คือเรื่องของตัวกล้องครับผมเดาว่าหลายๆคนเนี่ยก็แอบสนใจตัวของ X สองร้อย เหมือนกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของเอ้ยราคาที่ย่อมเยาวกว่าแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอาจริงแล้วชุดกล้องมีความแตกต่างกันหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราไปลองจับจับตัวเครื่องแล้วดูกล้องด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกับมีการเจาะมาซีรูเหมือนกันไหมนะครับแต่จริงแล้วต้องบอกว่าตัวกล้องที่ใช้งานได้เนี่ยจริงๆมันจะมีแค่สามกล้องเท่านั้นนะครับทั้งตัวของ X สองร้อย และ X สองร้อย Pro ส่วนสาเหตุก็คงจะเป็นเรื่องการออกแบบซะมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดมาดูชุดกล้องใช้งานจริงๆเนี่ยตัวของ X สองร้อย มีทั้งหมดสามตัวด้วยกันตัวกล้องหลักเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าสองหนึ่ง นะครับผมความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลส่วนกล้อง Ultra Wide เลือกใช้เป็น ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง ห้าสิบ ล้านพิกเซลส่วนตัวกล้องซูมนะครับไซส์ telephoto วันนี้ก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ซึ่งถ้าเกิดจะลองเทียบชุดกล้องนะครับมีสามตัวเหมือนกันอันนี้ตัวกล้องหลักนะครับจะใช้เป็น ลี ที แปดหนึ่งแปด ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมกล้อง Ultra Wide เป็นตัวเดียวกันนะครับ ISOCELL เจ เอ็น หนึ่ง แต่สำหรับตัวกล้อง Telephoto นะครับ Periscope Zoom อันนี้เลือกใช้เป็น ISOCELL เอช พี เก้า ที่มีความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซล ระยะของตัว Periscope Telephoto นะครับอยู่ที่ Optical สามจุดเจ็ด เท่า ซึ่งนอกจากตัวกล้องหลักแล้วก็ Telephoto จะมีความแตกต่างกันแล้วนะครับในรุ่น Pro นะครับยังมีการใส่ชิปประมวลผลภาพ vivo วี สาม Plus เข้ามาด้วย ส่วนเรื่องของตัวชุดเลนส์นะครับ อันนี้ก็ยังเป็น ZEISS T-Star ทั้งคู่นะครับ มีการ coating เรื่องของชิ้นเลนส์มา ซึ่งจากที่ไปลองถ่ายมานะครับผมเรื่องของโทนสี ภาพความคมชัดรายละเอียด detail เนี่ยต้องบอกว่าไม่แตกต่างจากเครื่องจีนที่เราเอามาลองเล่นกันก่อนหน้านี้นะครับ โดยกล้อง ZEISS ของทาง vivo X200 เนี่ยจัดการ white balance ของภาพออกมาได้อยู่ในระดับที่กลางมากขึ้น แม้จะมีโหมดสี vivid อยู่ก็ตามนะครับ ภาพไม่ได้ออกมาเอียงเหลืองหรือฟ้าเลย ยกเว้นตอนที่ถ่ายท้องฟ้าครับ อาจจะมีโทนสีฟ้าที่เข้มกว่าเดิมบ้างเหมือนกัน หรือถ้าเกิดอยากได้สีฟ้าจัดๆหน่อยแล้วก็รายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะลองสลับจาก Vivid มาเป็น Texture ดูก็ได้นะครับนี่ที่โหมดภาพถ่าย และใครที่เป็นสายชอบสีแนวแบบโทนธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ลองปรับมาใช้เป็น ZEISS Natural ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดไปถ่ายแฟนถ่ายเพื่อนๆถ่ายสาวๆนะครับโหมดนี้อาจจะโดนบอกว่าทำไมสีมันดูจืดๆไปอาจต้องมีการแต่งเพิ่มบ้าง ซึ่งถ้าเกิดใช้โหมด Vivid นะครับ อันนี้เรียกว่าสามารถรับจบได้เลย ซึ่งในส่วนของการคุมโทนสีของภาพนะครับ ไม่ว่าจะเลือกลักษณะของโทนภาพในสไตล์ไหนก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าครอบคลุมในทุกเลนส์ครับ สลับไป Ultra Wide ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น telephoto แต่ว่าตัวกล้อง Ultra Wide เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการถ่ายย้อนแสงนะครับ อาจจะเห็นเรื่องของ noise ที่อยู่ในภาพเนี่ยมากกว่าตัวกล้องหลัก แล้วก็เลนส์ telephoto ส่วนโหมดกล้องใหม่ครับที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมในครั้งนี้นะครับ ที่ผมไปลองเองแล้วก็ถือว่าชอบมากๆ รวมถึงน้องๆในทีมด้วยนะครับ ก็คือตัวของ Landscape Mode หรือถ้าเป็นเมนูไทยจะเรียกว่าโหมดทิวทัศน์นะครับโหมดนี้เนี่ยมันช่วยปรับในเรื่องของโทนสีภาพต่างๆ ออกมาได้แบบน่าสนใจนะครับ และยังมีเรื่องของ Photo Style ครับที่ออกแบบมาให้ใช้งานแบบได้ง่ายมากๆครับ แค่กดที่ตัว Magic Wand ครับตรงนี้ ก็จะมีสไตล์ให้เลือกเลย ถ้าเกิดลองปรับดูจะเห็นว่าเฮ้ยบางโทนเนี่ยเหมือนกับเราไปแต่งภาพทีหลังผ่านแอปพลิเคชันหรือพวก Lightroom เลยทีเดียว โดยจะมีโหมดจาก Atmosphere นะครับผม Soft Black and Gold นะครับ Cyberpunk แล้วก็ Green Orange ครับ อันนี้คือสามารถจะเลือกสไตล์ของภาพที่ต้องการได้เลย และถ้าเกิดสังเกตนะครับด้านบนจะมีอีกอันหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่เอาไว้ช่วยถ่ายพวกภาพ long exposure ที่ต้องมีการเปิดชัตเตอร์นานๆครับ ซึ่งจากที่ลองทดสอบมา เฮ้ย มันใช้งานได้ง่ายกว่าที่คิด บางช็อตที่เราเคยต้องมีการใช้ขาตั้งช่วย ก็ปรากฏว่าโหมดนี้บน vivo X200 Pro นะครับ สามารถถือนิ่งๆแบบนี้ได้เลย เลือกสลับโหมด คุณอยากได้ภาพกลางคืนกับแสงจากรถไฟที่วิ่งผ่านเป็นเส้นยาวๆ สวยๆ ถ่ายพวก Night Graffiti นะครับกับการใช้แฟลชมือถือเนี่ยวาดเป็นตัวอักษรเป็นรูปภาพต่างๆ หรือจะเป็นภาพที่มีการเคลื่อนไหวแบบพลุกพล่านนะครับ แล้วก็มี object ที่ยืนนิ่งๆอยู่ เหมือนกับเราถ่ายตามพวกสถานีรถไฟต่างๆ อันนี้คือไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลย เอามือแบบนี้แหละ จับนิ่งๆไว้แค่นี้พอครับ แล้วกดถ่ายได้เลย ซึ่งตอนที่ลองถ่ายมานะครับ ก็คิดว่าเฮ้ยมันจะได้เหรอ เพราะว่าระหว่างที่เราถือกล้องอยู่เนี่ย มันก็อาจจะมีขยับมีสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ปรากฏว่าภาพที่ออกมาเนี่ย นิ่งสนิทเลยครับ ส่วนใครที่ชอบถ่ายภาพดวงจันทร์นะครับมาแชร์กัน แล้วก็ในรอบที่แล้วมันจะมีโหมด Supermoon ที่มันจะออกมาเป็นดวงใหญ่ๆนะครับเรียกว่า surreal หน่อยๆ เกินจริงนิดนะครับแต่ถ่ายออกมาแล้วสวย อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ Landscape Mode นะครับผมโดยที่กดเมนูด้านบนนะครับมันจะมีโหมด Supermoon Art Moon เนี่ยโผล่มาให้เราใช้งานครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการจำลองดวงจันทร์ขึ้นมาครับในมุม Landscape ที่เราถ่ายมามุมไหนก็ได้ แล้วถ้าพูดถึงตัวเลนส์ telephoto ครับต้องบอกว่า X200 Pro เนี่ยกับตัวเซนเซอร์ เอช พี เก้า ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับออกแบบมาให้สามารถถ่ายภาพซูมระยะไกลๆนะครับผมออกมาได้คมชัด แล้วก็มีทั้งเรื่องของการออกแบบพวกชุดเลนส์มาให้สามารถใช้งานเป็นลักษณะของ telemacro ถ่ายภาพ macro ใกล้ๆได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปใกล้มากๆ เพราะว่าใช้พลังของตัวชุดเลนส์ซูมนะครับ สามารถเจาะเข้าไปและ crop จากตัวเลนส์สองร้อยล้านพิกเซลได้อีกต่างหากใครเป็นสายชอบถ่ายของเล็กๆ ถ่ายแมลง ถ่ายดอกไม้ใบไม้นะครับผึ้งหนอนผีเสื้ออะไรพวกนี้ฟินแน่ๆ แต่อันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับที่เขาชอบมาแชร์กันในกลุ่มนะครับ อันนั้นคือเหมือนกับว่าเป็นภาพที่ไหนไม่รู้อะแล้วก็มาใส่โลโก้ vivo เข้าไปนะครับ คือพวกนั้นเนี่ยต้องเป็นกำลังขยายที่มากกว่านี้นะครับ แต่เอาจริงตอนนี้ถือว่ากล้องของ X200 Pro เนี่ยเป็นกล้องตัวหนึ่งที่เอาไปถ่าย macro และผมชอบมาก และตัวเลนส์ tele ครับก็จะมีการเสริมเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งาน เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะมีการเอามือถือไปในคอนเสิร์ต เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยกล้องใหญ่เอาเข้าไปไม่ได้ โดยทาง vivo เองก็มีการใส่ตัวของ Tele Stage Mode เข้ามา ก็คือเป็นการถ่ายกิจกรรมอีเวนต์หรือว่าคอนเสิร์ตบนเวทีครับ ให้สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้น คือบอกตามตรงว่าตอนที่เลงไปน่ะภาพมันจะยังไม่ได้คมในตอนแรก คือเราดูว่ามันถ่ายมาน่าจะเบลอหรือเปล่านะครับ แต่พอกดชัตเตอร์ไปแล้ว เอ ไอ ช่วย gen เพิ่มทำให้ภาพถ่ายที่ได้ออกมานะครับ มันคมกว่าตอนที่เรามองจากหน้าจอในตอนแรก ซึ่งจากที่ทดสอบมานะครับ ก็ปรากฏว่าระยะที่มันเกิน Optical Zoom ไปนะครับ อย่างที่ประมาณ สิบ เท่า สองร้อยสามสิบ มอมอเนี่ยยังคมอยู่เลยนะครับผม และที่เซอร์ไพรส์ก็คือไอ้ตัวระยะ ยี่สิบ เท่า สี่ร้อยหกสิบ มอมอเนี่ยก็กลายเป็นว่าเฮ้ยยังดึงรายละเอียดดึง detail กลับมาได้ด้วย เพราะฉะนั้นครับเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับกับตัวเลนส์ซูมเนี่ยจากที่ test มาครับหลายๆสถานการณ์ต้องบอกเลยว่า X200 Pro เนี่ยระยะทำการของมันนะครับ ยี่สิบ เท่าเนี่ยยังถือว่าดีอยู่เลย ซึ่งถ้าพูดถึงตัวเลนส์ tele เรื่องของการซูมแล้วนะครับ ลองมาสลับดูเจ้า X200 นะครับรุ่นน้องกันบ้าง คือต้องบอกว่าตัวชุดเซนเซอร์เนี่ยเอาจริงก็เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เพียงแต่ว่าขนาดของเซนเซอร์ความละเอียดเนี่ยมันก็จะสู้ตัวของ X200 Pro ไม่ได้ ถามว่าระยะซูมถ่ายไปยังโอเคอยู่ไหม ก็ต้องบอกว่าระยะ สาม เท่า หก เท่า ไว้ใจได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกินไประดับ สิบ เท่าแล้วเนี่ย คุณภาพก็จะเห็นชัดแล้วแหละว่าจะสู้ตัว X200 Pro ไม่ได้ อีกโหมดหนึ่งที่ทาง vivo ใส่เข้ามาใน X200 Series นะครับ เรียกว่าเป็นโหมดที่ถ้าไม่สังเกตหรือว่าไม่ลองใช้งานจริงๆเนี่ย จะไม่รู้ว่าติดมาให้นะครับ นั่นก็คือ Humanistic Snap หรือโหมดสำหรับการถ่ายภาพในแนว street ครับ ถ้าใครที่เป็นคนเล่นกล้องอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดกดเข้ามาโหมดนี้ครับ จะรู้สึกโอ้ยมันโอเคมากๆ ในการที่เราสามารถจะเลือกปรับระยะเลนส์ปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ง่ายนะครับ จากนี่แหละนิ้วสองข้าง กับเมนู สอง ฝั่งบนหน้าจอหรือ Viewfinder ของเรานะครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับมันซ่อนอยู่ คือจะมากดเมนูไล่ปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยไม่มีนะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงหน้าเมนูตรงนี้เลย แต่มันซ่อนอยู่ที่ลูกศรด้านล่าง อันนี้เห็นไหมข้างล่างปุ่มชัตเตอร์อะ ถ้าเราปัดขึ้นอย่างนี้ยาวๆปึ๊ด ถึงจะเข้าโหมด Street หรือว่า Humanistic Snap อันนี้ ส่วนการออกจากโหมดนี้นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการปัดจากบ้านบนลงมาเหมือนกัน เนี่ยถึงจะกลับมาที่โหมดกล้องปกติ จัดฟีเจอร์เรื่องกล้องมาขนาดนี้นะครับ จะไม่มาแวะเรื่องของ Portrait แบบลงรายละเอียดก็คงไม่ได้นะครับ เพราะนี่คือ X200 กับ X200 Pro นะครับต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยฟีเจอร์ยังมาครบหมดเรื่องของตัว bokeh เลือกปรับได้หลายแบบที่เป็น bokeh ในลักษณะการจำลองมาจากชุดของเลนส์ ZEISS นะครับ แต่มันจะมีเรื่องของระยะเลนส์นี่แหละที่มันจะไม่เท่ากันด้วยความที่ชุดกล้อง telephoto มันแตกต่างกัน ในรุ่นมาตรฐานแล้วก็รุ่น Pro ถูกไหมครับ สาเหตุที่ทาง vivo เลือกใช้เรื่องของระยะมิลลิเมตรในการซูมแทนนะครับ อันนี้ก็เพราะว่าถ้าเกิดใช้ระยะ optical เนี่ยบางทีมันไม่เท่ากันนะครับ การซูมการคูณเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในทุกรุ่น ก็เลยเลือกใช้ระยะมิลลิเมตรที่เป็นลักษณะของเลนส์และก็การใช้งานกล้องที่มันคุ้นเคยมากกว่า อย่างในรุ่น X200 นะครับจะมีระยะซูมที่ ยี่สิบสาม มม สามสิบห้า มม ห้าสิบ แปดสิบห้า แล้วก็สูงสุดที่ ร้อย มม ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น X200 Pro เนี่ยก็จะมีระยะ ยี่สิบสาม สามสิบห้า ห้าสิบ แปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งตัวระยะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับก็เป็นผลมาจากตัวกล้อง Periscope Telephoto ที่มีความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลนี่แหละทำให้สามารถจะ crop ภาพในลักษณะของการถ่าย close up ของชุดเลนส์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้ ส่วน เอฟเฟกต์ Bokeh Lens Zeiss ครับ อันนี้มีให้ทั้ง สอง รุ่นนะครับ พวก Biotar B-Speed Sonar Planar Distagon Cineflare แล้วก็ Cinematic ถ้าเราใช้ตัวของ Portrait Lens Kit นะครับ อันนี้จะเป็นการจัดเรื่องของโหมดภาพ ฟิลเตอร์สี แล้วก็เอฟเฟกต์ bokeh ของเลนส์ ZEISS ตามระยะที่อยากใช้งาน ซึ่งอันนี้ใครที่ชอบโทนภาพขาวดำคลาสสิกนะครับ ก็จะมีการเพิ่มเรื่องของตัว Cultural Portrait เติมเข้ามาด้วยระยะ แปดสิบห้า มม ซึ่งจากที่ไปลองถ่ายมานะครับ เหมือนกับตัวของซอฟต์แวร์ แล้วก็ตัวกล้องของ X200 Series เนี่ย เพิ่มความสามารถในการตัดขอบได้ดีขึ้นมากๆครับ ปรับ skin tone มาก็ดีเลยนะครับ แต่จะมีเรื่องของการเกลี่ยผิว Beauty เพิ่มเข้ามาบ้างเล็กน้อย เรียกว่าถ่ายมาแล้วนะครับ ความขาวความใสเนี่ยจัดเต็มแน่นอน การเบลอฉากหลังนะครับ ถือว่าใส่มาได้กำลังดีเลยครับ สวยงามตามระยะ F ที่เราตั้งค่าเอาไว้ และจากที่ลองตัว X200 Pro นะครับ การถ่ายภาพคนระยะ แปดสิบห้า มอมอ เนี่ย ที่ปกติใช้ถ่ายคนระดับแบบตั้งแต่ช่วงอกขึ้นไปนะครับทำได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นระยะเลนส์จริงของ Optical เลย แถมกล้องมีความละเอียดสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซลอีกด้วย ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ทั้ง สอง รุ่นเลยเนี่ย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ISOCELL เค ดี หนึ่ง ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แต่ไม่มี auto focus นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายเซลฟี่ถ่ายออกมาก็คือสวยงามดูดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องหน้าพวก V Series ดูเหมือนว่าจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อย นอกจากนั้นครับ ใครที่เป็นสายเซลฟี่นะครับ แต่ยังอยากได้ลักษณะของตัว ZEISS Bokeh เอาไว้ใช้งานเองอ่ะ บางทีไม่มีคนอื่นถ่ายให้นะครับ อันนี้คือจัดเต็มครับ มีทุกฟีเจอร์นะครับ สามารถใช้กล้องเซลฟี่นะครับ แล้วก็มาเลือก Portrait Mode เลือกสลับตัวของ Bokeh Flare ของชุดเลนส์ ZEISS ได้นะครับ เรียกว่าถ่ายเซลฟี่เองก็ได้ bokeh สวยๆเหมือนกัน คราวนี้มาต่อที่รองการถ่ายวิดีโอกันบ้างครับ ถ้าเป็นตัว X200 Pro นะครับ สามารถรองรับความละเอียดสูงสุดในการถ่ายอยู่ที่ แปด เค สามสิบ เฟรม อันนี้ใช้งานได้เฉพาะตัวกล้องหลักเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นความละเอียดระดับ สี่ เค เนี่ย มันจะมีโหมด frame rate สูงด้วย แต่ก็สามารถใช้งานได้เฉพาะตัวกล้องหลักกับตัวของ telephoto ถ้าเกิดอยากใช้งานได้ทั้งหมด สาม กล้องเนี่ย ก็อาจจะต้องลองปรับมาเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรมครับ อันนี้สามารถใช้งานได้ทุกตัวเลย
เป็นโหมดถ่ายคอนเสิร์ตแบบวิดีโอนะฮะ นี่นี่สามจุดเจ็ด แล้วก็สิบเท่านะครับ แล้วก็อันนี้ยี่สิบ
ส่วนตัวของ X200 นะครับ อันนี้รองรับอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดใช้งานพวกฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่นอ่ะโหมด Beauty หรือว่าเป็น Portrait Video นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีการปรับความละเอียดลงมาเป็น Full เอช ดี บ้าง ส่วนการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านะครับ ทั้งคู่รองรับ สี่ เค หกสิบ เฟรมครับ ส่วนตัว Portrait Video นะครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัว X200 Pro เนี่ยอันนี้คือดีงามครับ เพราะว่ายังสามารถถ่ายที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมได้อยู่ เบลอฉากหลังได้ เปิด Beauty ใบหน้าได้นะครับ พอถ่ายวิดีโอระดับ สี่ เค นะครับ เดี๋ยวลองเช็คกันดูว่า ภาพมาเป็นยังไงบ้าง สามารถเลือกระยะเลนส์ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการจับ โฟกัสวัตถุนะครับ แบบเรา ดีเลย ถ้าเป็นกล้องหน้าครับ Portrait Video จะเป็นที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดสังเกตเนี่ยผมเปิดฟิลเตอร์ไว้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ลองเช็คกันดูเรื่องของคุณภาพนะครับ การโฟกัสใบหน้า tracking โอเคอยู่นะครับนี่ครับ ช่วงนี้อูเอโน่กำลังแบบอากาศดีแสงดีแล้วก็ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีครับ มาต่อที่เรื่องของตัวชิปเซตนะครับประสิทธิภาพการใช้งานตัวเครื่องกันบ้างครับทั้งคู่เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวเดียวกันนะครับคือเป็น Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ครับเรียกว่าเป็นตัวท็อป สามนาโนเมตรของทาง MediaTek ทั้งคู่เลยซึ่งผลการทดสอบ Benchmark ออกมานะครับถ้าเกิดดูจากคะแนนของ Geekbench นะครับจะเห็นว่าในฝั่งของตัว X200 นะครับกลับทำคะแนนออกมาได้มากกว่าเล็กน้อยนะครับก็คือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กับ สองพันสิบเก้า ในส่วนของตัว Single Core นะครับถ้าเป็น Multi Core เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ายังคงมากกว่าประมาณ สองร้อย คะแนนเหมือนกันนะครับที่ เจ็ดพันหกร้อย กับ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ เช่นเดียวกับ AnTuTu Benchmark นะครับที่ออกมากลายเป็น X200 ที่คะแนนแอบดีกว่าเล็กน้อยนะครับ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น คะแนนกับ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น คะแนน ส่วนการทดสอบตัวของกราฟิกนะครับ ทรี ดี Mark วาและ Extreme Stress Test เนี่ย X200 ทำคะแนนไปที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ครับต่ำสุด สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็มีค่าความนิ่งประมาณ ห้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นรุ่น Pro ครับคะแนน จี พี ยู ดีกว่าครับ หกพันยี่สิบห้า คะแนน แล้วก็ต่ำสุด สามพันสามร้อยแปดสิบหก คะแนนนิ่งก็ใกล้เคียงกัน เอาจริงสรุปแล้วเรื่องของ ทรี ดี Mark พอๆกันครับซึ่งถ้าเกิดใครจำได้นะครับเราเคย test ตัวเครื่องที่เป็น Origin โอ เอส ไปแล้วนะครับจะเห็นว่าคะแนนของตัว ROM Global Version ที่เป็น FunTouch นะครับก็ถือว่าไม่ได้ต่างจากตัวของ Origin สักเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องของประสิทธิภาพตัวเครื่องการเล่นเกมครับอันนี้จากที่ test มาถือว่าทั้งคู่ครับทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Genshin Impact ครับที่สามารถจะปรับกราฟิกสูงเปิด หกสิบ เฟรมไว้ก็สามารถเล่นได้นิ่งๆสบายๆนะครับและก็ยังสามารถใช้ตัวฟีเจอร์ Game Frame Interpolation นะครับเพื่อเพิ่ม frame rate ตอนระหว่างเล่นเนี่ยขึ้นมาเป็น เก้าสิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วย แถมตอนที่ลองเล่นที่โหมดนี้นะครับก็ไม่รู้สึกว่าตัวเครื่องนั้นร้อนขึ้นกว่าเดิม ส่วน อาร์ โอ วี ครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับเปิด หกสิบ เฟรมนะครับเล่นกันต่อเนื่องหลายๆตาก็ไม่ drop เลย เห็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพทั้งงานวิดีโอแล้วก็เรื่องของสเปคชิปเซตและการเล่นเกมไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของดีไซน์ครับว่า X200 ที่เฮ้ยมันดูแล้วก็ดูเล็กและก็เบากว่า X200 Pro อยู่เล็กน้อยนั้นเอาจริงแล้วมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับคือถ้าเกิดหยิบขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าน้ำหนักของ X200 เนี่ยมันค่อนข้างจะจับถือได้เบาแล้วก็สบายมือกว่าครับส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องของชุดกล้องที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ตัวของวัสดุนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับในส่วนของตัวหน้าจอเพราะว่าตัวหน้าจอ X200 ครับเอาจริงก็เล็กกว่านิดนึงครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วกับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของขอบจอที่อาจจะหนากว่าเล็กน้อยด้วย ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยรอบนี้ทั้งคู่นะครับเลือกใช้เป็น Micro Quad Curve Display ก็คือไอ้จอโค้งเล็กน้อยแหละทั้ง สี่ ด้านนี่แหละนะครับที่นิยมกัน ซึ่งถ้าดูเรื่องของ Panel Refresh Rate นะครับตัวของ X200 เนี่ยมันจะเป็น หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
กับตัว X200 Pro เนี่ยมันจะตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยครับ
โดยทั้งคู่นะครับมาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี rating เท่ากัน คือมีตั้งแต่มีทั้งตัว ไอ พี หกแปด แล้วก็ ไอ พี หกเก้า ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ครับ อันนี้คือบอกตรงว่าเซอร์ไพรส์กับเจ้า X200 ครับ ที่ขนาดตัวเครื่องดูเล็กกว่า X200 Pro แต่ว่ามาพร้อมกับความจุของแบตถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ ในขณะที่ X200 Pro เนี่ยดูใหญ่กว่านะ แต่ก็ได้แบตเพิ่มมาอีกเล็กน้อยครับที่ หกพัน มิลลิแอมป์ซึ่งการที่แบตเตอรี่มีความจุเพิ่มขึ้นในขณะที่ตัวเครื่องไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่นก่อนครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวแบตเตอรี่แบบใหม่ที่เป็นซิลิคอนแอโนดนะครับ ก็ทำให้สามารถจุแบตเตอรี่ได้มากขึ้น ส่วนเรื่องของความเร็วในการชาร์จนะครับทั้งคู่รองรับการชาร์จไวที่ เก้าสิบ วัตต์นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นชาร์จแบบไร้สายแล้วก็เจ้า X200 Pro นะครับรองรับการชาร์จไวไร้สายที่ สามสิบ วัตต์ มาถึงเรื่องของราคากับสีสันที่วางจำหน่ายกันบ้างนะครับสำหรับตัวของ vivo X200 นะครับอันนี้จะมาในสเปคนะครับรุ่นความจุเป็น แรม สิบสอง หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก โดยจะวางจำหน่ายทั้งหมด สาม สีนะครับ คือน้ำเงินที่เป็นสีพิเศษแบบนี้นะครับ มีสีเขียวแล้วก็สีดำครับ ส่วนตัวของ X200 Pro ครับ อันนี้มาในสเปครุ่นความจุนะครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ แล้วก็จะมีเลือก สอง สี คือสีไทเทเนียม แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำนะครับ โดยราคาของ vivo X200 นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ถ้าเป็น X200 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ทั้งคู่วางจำหน่ายเป็นทางการในวันที่ สี่ ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับ รับฟรีตัว vivo Care ประกันตัวเครื่อง สอง ปี ประกันหน้าจอแตกด้วย หนึ่ง ครั้งภายในเวลา สอง ปี มี Premium Case แถมให้นะครับ แถมใครมีเครื่องเก่านะครับ มีโปรเก่าแลกใหม่ด้วย ลดเพิ่มสูงสุดอีก แปดพัน บาท
ใครชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ หรือยังไงถ้าเกิดอยากจะลองพวกกล้องพวกภาพถ่ายกันก่อน ลองไปดูตามหน้าช็อปครับผมว่าจะมีของหรือว่าเครื่องจริงเนี่ยวางกันบ้างแล้วนะครับ ไปลองเล่นดูก่อนได้ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากรู้อะไร คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยตอบให้ ผมพักก็ทีมดรอยแซนครับ ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ